สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ ผู้แทนพระองค์ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องที่นครสวรรค์ เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานายธนาชัยประสิทธิ์ผู้อำนวยการโครงการหนึ่งใจติวให้น้องผู้แทนพระองค์ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โครงการหนึ่งใจติวให้น้องเกิดขึ้นจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงสนับสนุนให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีและมีความเท่าเทียมกันโดยเยาวชนที่เข้ารับการกวดวิชาในโครงการจะได้รับการถ่ายทอดความรู้จากสถาบันกวดวิชาชั้นนำของประเทศไทย นายกรัฐมนตรีตรวจระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์เตรียมความพร้อมรับมือปริมาณน้ำในแม่น้ำสายต่างๆ เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มายังสนามบินจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจสภาพของระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีนายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์รายงานสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครสวรรค์และทางกรมชลประทานได้รายงานสถานการณ์น้ำในภาคเหนือและน้ำในพื้นที่ภาคกลางเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างถูกต้องเพื่อป้องกันน้ำท่วมในปีนี้ต่อจากนั้นทางนายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่บริเวณจุดวัดน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา C2 ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจดูระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ตรวจสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานายปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะประธานคณะกรรมการกบอ.ได้เดินทางไปยังวัดเกยชัยเหนือตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อมาตรวจสอบระดับน้ำซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านก่อนจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลปากน้ำโพโดยมีนายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้รายงานสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งยังต่ำกว่าตลิ่ง 1-2 เมตรในแต่ละลำน้ำสำคัญทำให้สถานการณ์น้ำยังปกติอยู่แต่ได้เตรียมการเตือนภัยและป้องกันภัยไว้ทุกส่วนพร้อมแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดถนนเด็กเดินครั้งที่ 3 เน้นการก้าวสู่สมาคมอาเซียน เมื่อช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 1 กันยายน นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางปิยธิดาเรืองจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ได้ร่วมงานถนนเด็กเดินครั้งที่ 3 ซึ่งทางจังหวัดได้ร่วมกับสภาเด็กจังหวัดนครสวรรค์และส่วนราชการภาคเอกชนจัดขึ้นที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์ซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้มีเวทีแสดงความสามารถนำเสนอผลงานความคิดสิ่งประดิษฐ์อย่างสร้างสรรค์โดยในครั้งนี้เน้นเรื่องการก้าวเข้าสู่สมาคมอาเซียนยังคงมีกิจกรรมหลากหลายทั้งการแสดงดนตรีศิลปะการกีฬาโชว์ผลงานเด่นๆการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดจนการส่งเสริมให้เด็กเล็กได้มาแสดงกิจกรรมด้วยซึ่งครั้งนี้มีผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการปลูกป่าในเมืองเพื่อการศึกษากล้ายิ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานายอำนวยตั้งเจริญชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการปลูกต้นไม้ตามโครงการปลูกป่าในเมืองเพื่อการศึกษากล้ายิ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขานครสวรรค์จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ขึ้นที่บริเวณโรงเรียนบึงบรเพชรเพื่อเป็นการรวมพลังทำความดีถวายพ่อสนองพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประสบนิกรชาวไทยร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์สืบไปผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ตรวจน้ำป่าที่ไหลบ่าท่วมในหลายพื้นที่ทางซีกตะวันตกของจังหวัด จากการที่มีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่วงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันทำให้เกิดน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรตลอดลำน้ำแม่วงเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยพบว่าน้ำในระดับน้ำในอำเภอแม่วงได้ไหลตามลำน้ำแม่วงลดระดับลงมากแล้วบ่ามาในพื้นที่อำเภอลาดยาวโดยได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่การเกษตรของประชาชนและบ้านเรือนที่ติดกับลำคลองที่น้ำไหลผ่านซึ่งในเวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และคณะนำสิ่งของจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอลาดยาวตำบลลาดยาวจำนวน 335 ชุดและตำบลวังม้าจำนวน 176 ชุดเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์จัดสร้างเครือข่ายต่อต้านการค้ามนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการจัดเสวนาการสร้างเครือข่ายต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2555 โดยได้รับงบประมาณจากกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ดำเนินการจัดกิจกรรมการสร้างเครือข่ายการค้ามนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ขึ้นซึ่งเป็นการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์การกระทำผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 และสร้างเครือข่ายแนวร่วมในการแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการป้องกันการค้ามนุษย์ ตลอดจนแนวทางส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการขยายผลไปสู่ชุมชนได้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากสถาบันการศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ ประมงจังหวัดนครสวรรค์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 1 ล้านตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อขยายพันธุ์เนื่องในวันประมงแห่งชาติ จังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพันลานอำเภอชุมแสง และประชาชนร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2555 โดยมีนายอำนวยตั้งเจริญชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนทั้งสิ้น 1 ล้านตัว ที่บริเวณหนองมาบสตือ หมู่ที่ 3 บ้านพันลานอำเภอชุมแสง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้เจริญเติบโต และขยายพันธุ์ต่อไป โดยปล่อยพันธุ์ปลานิลปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์และปลาสร้อยขาวเป็นต้น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ยกเสาเอกบ้านโครงการบ้านอยู่สุขพระราชทาน เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางปิยธิดาเรืองจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการยกเสาเอกบ้านอยู่สุขพระราชทาน ที่บ้านเลขที่ 252/3 หมู่ 13 ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นบ้านของนางโสภายอดวัด ที่ได้รับการคัดเลือกให้สร้างบ้านตามโครงการบ้านอยู่สุขพระราชทาน เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา โดยกลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์ประเทศไทย ในวาระครบ 80 ปี และเรียกชื่อโดยย่อว่าบ้านอยู่สุขพระราชทาน ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 400,000 บาท พร้อมทีมช่างดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งจะดำเนินการก่อสร้างต่อไป จังหวัดนครสวรรค์จัดมหกรรมรวมพลคนต้านยาเสพติด เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลคนนครสวรรค์ต้านยาเสพติด ณ ลานอเนกประสงค์ ห้างสรรพสินค้าแฟรี่แลนด์จังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ 22 ถึง 26 กันยายน 2555 โดยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ เป็นการแสดงผลงานด้านการดำเนินงานป้องกันและเอาชนะยาเสพติดของจังหวัดนครสวรรค์ มีกิจกรรมนิทรรศการแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับการดำเนินงานป้องกันและเอาชนะยาเสพติด การจัดตั้งและขับเคลื่อนหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน การบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดในทุกระบบ การแสดงผลงานด้านการปราบปราม บังคับใช้กฎหมาย การสกัดกั้นยาเสพติด และสร้างจิตสำนึกให้เกรงกลัวต่อการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด รวมถึงการแสดงกิจกรรมจากโครงการ To be Number One และการแสดงจากนักเรียนในจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำหน่วยงานและบริการจากภาครัฐ ภาคเอกชนลงพื้นที่ให้บริการประชาชนตามโครงการค่ำนี้มีนัดกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนในจังหวัดออกให้บริการประชาชนตามโครงการค่ำนี้มีนัดกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่บริเวณวัดจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกันนี้ทางคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนพร้อมทั้งหน่วยงานต่างๆนำบริการไปให้บริการประชาชนในพื้นที่อีกด้วยต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำทีมส่วนราชการระดับจังหวัดลงเตะฟุตบอลกับทีมส่วนราชการในอำเภอตาคลีเพื่อสร้างความสามัคคีและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนและเมื่อจบการแข่งขันได้เข้าร่วมรับประทานอาหารกับประชาชนซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ 31 ได้นำดนตรีไปแสดงให้กับประชาชนได้ชมอีกด้วย ท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
แม้ใครคิดย่ำยี ให้ความดีของ